เล่นมิดเพย์นะเว้ย
แต่ละเด็กใช้แดมหมดเลยแต่ละเด็กใช้แดมหมดเลยอ่ะ อ่ะ
ไม่มีประจาน
ตัดกี่ใบดีครับ
อ่าครึ่งกล่องพอ กี่ใบ
อ่าครึ่งกล่องเลยครับ
โอเคครึ่ง
เปลี่ยนมือสองใบครับ
เปลี่ยนน้อยจังโห ไม่นะ
<laughs>
เดี๋ยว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 
ผมไม่ได้เอาเด็กหลักลงครับ
เปลี่ยนสามเปลี่ยนสองนี่เปลี่ยนสี่สองเท่า
โอเคมีลูกเต๋าไหมครับ
สี่ มีมีมี
โอเคเดี๋ยวผมเอาคู่นะครับ
โอเค คู่ ปึ๊บ ได้สี่ได้เลย
แล้วประกาศครับสไปร์ครับ
เออเมกาครับ
โอเคเทิร์นจั่วครับ
คู่นี้สนุกใครจะตายก่อนกัน
อ่า ไลท์ครับ ลากแล้วจบเทิร์นครับ
แรงมาก เดี๋ยวนะมันยืนเจ็ดพันโอเค รอ
กล้าให้แดมหรือเปล่า
ไลท์ จัว
ปล่อยครับ
ก็ต้องตีอะอะให้เจ็ดพัน
ปล่อยครับปล่อยขอบคุณครับ
ไม่มีเดมเดียวพอ
ดาเมจครับอาเกียร์สองครับเทิร์นจั่ว
โอเคให้เดมเดียวพอ
อืม ไม่อยากไลท์คนนี้เลย อยากเก็บไว้ใช้ อ่ะไลท์ครับ โบโบครับ ตีแวนครับ สิบสี่ครับ
เอ้ย
ได้ครับ ตัวเริ่มครับ
แดม ไม่มีอ้าไปแล้วเรียบร้อย
โอเคจบเทิร์นครับ
โอเค เพราะเทิร์นจั่ว ชแวบโอ้ยมือบูด ไลท์ สกิลลงสนามบัสหนึ่ง ท็อปหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกใบ อะจึงนี่ไง ตีไหม ตีดีไหม ต้องทำแบบเด็กต้องทำแบบต้องทำแบบแชมป์ต้องทำแบบแชมป์เมกานะ
ไม่มีอะไรน่ากลัว
อืมเสียดายวะ
ปล่อยครับปล่อย
ไม่ตีตก
<laughs>
ไม่ตีจบเทิร์น
โอ้โอเคจั่ว อ่ะไม่ตีผมก็คอเนี่ยครับอ่ะ คอครับ คอครับ เราเริ่ม
โอเค
มา อ่า หรอทำไมทำเนี้ย นั่นน่ะสิทำไมทำเงี้ยตีแวนครับสิบสี่
ถ้าแวนเข้า จะเอาแดม
ได้ครับเช็คดอจั่วเผาข้างครับ
แดม คิพลังแวนยืนสิบเก้า
อ่าสองหมื่นสี่ครับ
เธอต้องขอหมื่นด้วยไม่น่ารักเลย
นิดนิดได้หน่อย
อ่ะหมื่นหนึ่ง
โอเคจบเทิร์นครับ
รอ
ล็อกช่องหรือเปล่า
ซ้ายหรือขวาที่มีที่มีตัวซ้ายหรือขวา
อ่าซ้ายครับซ้าย
ซ้ายก็คือขวาเราอะคออืมอ่ะคอ
โอเคไม่ได้อะไรนะครับ
ไม่ไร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 
โอเคโอเค
ตีข้าง
<laughs> อ่าให้ให้ให้
ไหนจบเทิร์น
โอเคได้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 เลยจั่ว
ไม่ให้ลุกดิ
ได้เลยเดี๋ยวนะ
ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุกตอนนั้นลุกไม่ได้เนี่ยเนี่ยอีช่องเนี้ยลุกไม่ได้
อ่าใช่ลุกไม่ได้แย่จัง
เอาไว้ล่อตีน <laughs> ไว้ล่อตีน
อ่ะผมยืนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้อ่ะตีแหวนสิบสี่
เออหนึ่งสี่
ขอหน่อยสิบบาท
หมื่นเก้ามาได้หนึ่ง
ได้ฮิวพาแวน
ฮิวหมื่นหรือฮิวห้าพัน
ฮิวหมื่นฮิวหมื่น
แรงมากเต็มอะฮิวฮิวได้ฮิวห้าพันก็ฮิว
โอเคจบเทิร์นนะจบเทิร์น
โอเคแต่
ไม่ไรผมก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ
ก็ไลท์ให้นี่ไงอะไรให้
โอเค
แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์ล็อกคอลัมน์ว่างนั้นเลยช่องว่างเลย
โอเคครับ
อืมแล้วก็ <laughs> แมนตี
ต่อยครับต่อย
คีเดี๋ยวตกกับตัวนี้มาเลยดอตกกับตัวนี้มาเลยจัวหนึ่ง
อืมแต้มครับเกรดสองโอ้ยหมดกองเจริญเถอะ
ออก น้ำหนึ่งนะนี่เท่าไหร่เนี่ยสิบสิบสามยี่สิบสามสามสิบสามอุ้ยสามสิบสามสองคีมือกี่ใบอ่ะ
สองสี่หกแปดเก้าครับ
ไม่ไม่ตีแล้ว
<laughs> ดูเขาทำได้ได้ได้เทิร์นจั่วอ่าลุกไม่ได้อีกเจริญ
ไม่ให้ใช่ไม่ให้รู้
เมื่อกี่ใบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มือเก้าผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละอ่ะตีแวนนะตีแวนขอห้าบาท
แรงน่าเกลียด
อยู่อย่างเงี้ยแหละ
สิบตีเท่าไหร่นะสิบสี่เนาะ
สิบสี่ขอห้าพันครับ
ไม่ได้มันเข้าอะดิ
<laughs>
ให้หมื่นห้าเลย
อ่าสองหนึ่งไม่สองหกมิด
ใช่ สองหก
ได้ครับคิจับเทิร์น
เออใครจะไปให้เรา
เกือบไปแล้ว
พอเธอจัว อืมเฮ้ยทำไงดีอ่ะ เฮ้ยล็อกเลนเขาไม่ได้แล้วทำไงดี
นั่นน่ะสิทำยังไงดี
ขอไว้
โอเคผมปล่อยทุกเลนตอนเนี้ย
แวนตีเฉย
<laughs> ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ฮิวฮิวได้ฮิวก่อน
โอเค
พลัง ให้นี่ ไม่มี
damage ครับ เจ็ดหนึ่ง
จบ
turn จั่ว
สามเดียวพอสามเดียวเอ้ยไม่ให้ลุก
ได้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 เลยได้เลย
ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก
ride ไปครับ ride ไปแบทเอ็นแบทเอ็น
เออ
stride ครับทิ้งไลซิ่ง
ได้อยู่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 ที่แปลว่าไม่ได้
อืม <laughs> คอครับ เทคเบอร์ลงอุ้ยเดี๋ยวเทคเบอร์ลงเอาเป็นตัวของ ดอทิกเกอร์เข้าโซ่ครับ ท็อปตามเกตแวนครับท็อปสี่เทคตัว
โอเค
เสกหนึ่งคน แย่อย่างเลย อ่าสับข้างไม่ได้ด้วยจะร้องไห้ เช็คมือ มือแย่มากๆเลย คอครับ ไว้นี่บวกห้าพันนับที่เหลือกับกอง แล้วก็ปลดเบรกยังไงล่ะ
อีแรงมาก
อ่ะเปิดไปเลยฮะ สามสิบเอ็ดแวน
สวีดาเบรกไลฟ์สไตล์สิเข้ามาเลย
สวิตอาร์ทิเพิลเฟิร์สสแตนสแตนนี่
อ่ะได้ได้อ่ะ
อ่าพาวพาวขวาแล้วกันนะเติร์ดเซคันเติร์ดโอเคได้อยู่
แรมเดียวไม่มี
คอเตอร์บาร์ มือยัด เอาใครยัดดี ปลดเบรกเข้าโซไป <laughs> เยอะมากๆอ่ากับจีสุพีเรียสองคน เป็นคนนี้กับคน สองคนนี้แล้วกัน หนึ่งคนคอลงช่องว่างที่เหลือไลท์แวนคอไม่ได้ไลท์ทั้งคู่ ไม่รู้
เออ อยู่ดีเรียก็ตีบวกสองหมื่นงงมาก
<laughs> มาตัดกี่ใบดีครับ
ครึ่งกองเหมือนเดิม
โอเคครึ่งกอง โอเคเราก็ได้สองกิฟ อ่าเล่นข้างไหนดี มือกี่ใบครับ
เก้าใบไม่ได้ใช้
มือเก้าใบเล่นข้างไหนเล่นสองข้างแล้วกัน
สิบดิสิบ นับใหม่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ
โอเคผมเล่นสองข้างแล้วกัน มา
เออ งงมากก็อยู่
แล้วก็
น่าเกลียดที่ผายเลย
อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้ตีกลับมา นี่ตีก่อน ใช่ต้องเอาคนนี้ตีก่อน อ่า จะเป็นสิบห้ายี่สิบห้าหมื่น
มีเทคไหม
คิดไม่มีเทค แต่ว่าจบไปเทิร์นมีเทค
อ่ะงั้นก็ปล่อยก่อนตกทิ้งเถอะไม่ตกอีกกูร้องกรีดแล้วนะ
โอเค จบไปเทิร์นกับกอง เทคตัวเริ่มเข้าโซบายคอบายคอบวกสามเมื่อลงมือเข้าโซ รอเข้าโซไป ท็อปตามแวนท็อปสาม ไม่น่ารักเลย หลังแวนที่เหลือกับกอง บวกห้าพันเทคเมื่อลงมือเข้าโซ ไม่น่ารักเลย คีย์เข้าโซ ท็อปสามเทคตัว
มีแต่ trigger จงมีแต่
โอ้
trigger
โห ไม่น่ารักเลย เจริญเถอะ คอบวกอาบวกห้าพันที่เหลือกับกอง โอเค เอานี่ตีแวนนะพี่ อาจะเป็นสิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ห้าหมื่นสี่
ตกทิ้งเถอะไม่เดี๋ยวกูตายไม่ตกทิ้งอ่ะไม่ตกอีก
โอเค เรียบร้อยจบแมตช์กับกอง
กูจะกรีด
อ่ามา บันเทิงมือผมแหละ ตี จะเป็น
อ่ะให้เธอเธอไปการเลย
โอเค จบบัตรกับกอง เทค เข้าโซ บายคนนี้ ขึ้นไปข้างบน เทคเมื่อลงมือเข้าโซ ใครเข้าโซดิ คนนี้ไม่น่าได้ใช้ละ เข้าโซไป ท็อปตามแมนท็อปสาม มาเถอะ ขอหน่อย โอเค คอเป็น อุ้ย มางี้เลยเหรอ คอเกียร์สาม บวกห้าพันประกาศชาร์จ
แรงมาก
อ่า อันนี้ตี บวกสามพันตัวเริ่มจะเป็นสี่หมื่นหนึ่ง
จิน
สู้ๆครับ
เดี๋ยวนะสามหมื่นหกเองเหรอ
<laughs>
สี่หมื่นอ่ะสี่หมื่นหก
โอเค จบวัดกับกอง ไม่มีเทคครับ อันนี้ตีครับจะเป็น อ่า สิบหก ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบหกครับ
ปล่อย มีพลังเพื่อตกตอนเนี้ย
<laughs> จบวัดกับกองเทคเคาน์เตอร์บาร์
เพิ่งตกตอนนี้
เคาน์เตอร์บาร์กับกอง อ่า เสกหนึ่งคน เสกเป็นคน คนนี้ก่อน ไม่ หรอ เสกใครดี คนนี้แล้วกัน ประกาศชาร์จบวกห้าตีต่อ สิบสี่ อาร์ สี่หมื่นสี่ จบไปเทิร์นมีสกิล
สี่หมื่นสี่ยี่สิบเอ็ด
ใช่แล้ว
สามสิบหกอ่ะอีกหมื่นหนึ่งสี่สิบหก
อ่า เมื่อกี่ใบครับ
มือเหลือห้าใบ
จบบัตรกับกอง เคาน์เตอร์บาร์ มือเข้าโซ เสกคนนึง มาเลย สแตนดิเกอร์
แล้วก็มีต่ออีกนะเกีย
<laughs>
แล้วดูสภาพมือตอนนี้อยากจะร้องไห้จริงๆเลย
ก็เรื่อยๆอะครับ ก็เรื่อยๆอ่ะตีแวนครับจะเป็นอ่าสี่พันสามหมื่นสี่ครับขอหมื่นห้าเอง
มันมีให้มั้ง พี จี เลย
โอเคจบมากับกองเมื่อกลับกองจากกองอ่าเมื่อกลับกองเทคมือเข้าโซดอเข้าโซไปเลยบายเรียคอใหม่บายคนนี้ขึ้นหน้าเมื่อลงมือเข้าโซ อ่าใครเข้าโซดิคนนี้ไปเข้าโซไม่ใช่ละท็อปตามแวนท็อปสามแมวมาถ้าแมวมาจะดีใจ
ไม่ต้องมาแล้วห้าแดมแล้ว
อืมใครดีคนนี้ไว้บนที่เหลือกับกองเทคอีกรอบหนึ่งมือเข้าโซมือเข้าโซไปท็อปตามแวนท็อปสามโอ้โห
มันมาเนี่ยไม่ต้องมาแล้วห้าแดมแล้ว
อ่าคอของค่าฟันที่เหลือกับกองมาอันนี้ตีก่อนหรอใช่แทนที่จะสับเจริญเถอะไม่เป็นไรตีจะเป็นบวกห้าพันของคนนี้อ่าสองคนนี้มีห้าพันแล้วก็อันนี้จะเป็นสิบอ่าสิบสองไม่ใช่สิบสองสิบสามดิสิบสองเลยถูกแล้วสิบสองสี่หมื่นสองมือเหลือใบเดียว
อือหือ ไปดูมือก่อนดูมือก่อน
<laughs>
น่าเกลียดมากเลยโดอ่ะไอตรงที่ไอได้ดอทิกเกอร์ใช่ปะจั่วแต่เกมสามอ่ะแบบเหี้ย
<laughs> โอ้ย
แล้วทิกก็ไม่ตกเลยต้น
โอ้โห